พี่ดาคะ พี่ดา ตื่นเร็ว ฟอนมาปลุกแล้วนะ เร็ว รีบตื่นเร็ว เช้าอันสดใสเนี่ย รอพี่ดาอยู่นะ ตื่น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 แล้ว <laughs> ฮัลโหล พี่ดา ทำอะไรอยู่คะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก แค่ฟอนจะมาบอกว่า miss you เฉยๆ <laughs> ไว้เรารอเจอกันงานจับมือนะคะ อยากเจอพี่ดาตัวเป็นๆแล้วฮะ เพราะว่าแอบส่องมาอยู่ตั้งนาน <laughs> สวัสดีค่ะ นี่คือแม่หมอฟอน ดวงของพี่ดาประจำวันนี้ มีเกณฑ์จะได้ยินเสียงของคนที่คิดถึงครับ กริ๊ง พี่ดา รับสายเร็ว ทำอะไรอยู่น่ะ อย่าให้ฟอนต้องรอนานสิคะ ถ้าไม่รับเนี่ย จะงอนแล้วนะ เย้ สวัสดีค่ะพี่ดา เป็นไงบ้างคะ ทำงานเหนื่อยไหม คืออันนี้หนูอัดรอบที่สามแล้ว เพราะว่าเหมือนอัดไปสองรอบแรกมันเหมือนมันเป็นภาพดำแล้ว หนูกลัวว่าส่งไปแล้วพี่จะเสียบัตรฟรีก็เลยอัดใหม่นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกพี่ว่าเอออยากจะให้คลิปนี้เป็นหนึ่งในกำลังใจ ถ้าพี่เหนื่อยเมื่อไหร่ก็ขอให้รู้ว่า มีคนจับมือไปกับพี่นะคะ สู้ๆเสมอนะ ไปติง <laughs> รอเจออยู่นะคะ One two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to พี่ดา ขอให้มีแต่ความสุข <laughs> แต่งเนื้อสดๆเลยก็ขอให้วันเกิดปีนี้พี่ดานะคะ หยิบคลิปนี้ขึ้นมาดูได้ตลอดเลย <laughs> แล้วก็มีแต่ความสุขแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะคะ สู้ๆนะคะพี่ดา ไว้เจอกันนะ รอเจออยู่นะคะ สุขสันต์วันเกิดครับผม พี่ดา เรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ หนูเชื่อว่าพี่ดาต้องทำได้แน่ๆนะคะ สู้ๆนะ ฟอนก็จะสู้เหมือนกันนะคะ คนเก่งของฟอน <laughs> สู้ๆ ว้าว พี่คือพี่ดาใช่ไหมคะ หนูอยากเห็นหน้าพี่มานานมากๆแล้วอะแล้วหนูเห็นพี่ส่งมาเยอะมาก มีแบบวาดแบบว่าวาดใส่กระดาษเยอะมาก ขอบคุณนะคะ ลายมือน่ารักมาก เดี๋ยว ได้เลยค่ะ จะเป็นเบบี้ที่ยิ้มเยอะๆนะคะ <laughs> หนูชอบยิ้มอยู่แล้ว <laughs> หัวเราะด้วย แต่ว่าความจริงก็แอบส่งสองพี่มาบ้างค่ะ <laughs> ดูแล้วยิ้มตามมาก ชอบไอเดียของพี่ที่แบบบางทีเวลามันสั้นนะเนอะ เราไม่สามารถพูดได้ก็เขียนเอาวันหลังหนูทำบ้างดีกว่า <laughs> ถ้ามีกระดาษ แต่ว่าตอนนี้อยู่หอไม่มีกระดาษ ขอบคุณนะคะ ได้เลยค่ะ อ่านแล้วจะยิ้มแล้วก็ทำ mini heart สองที <laughs> เขินมาก ได้เลยค่ะ หนูจะกอดตัวเองด้วยนะคะ ดีใจที่ made your day นะคะ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าห้ามบนกับเมมเพราะว่ามันจะเป็นจริง โดยเฉพาะกับหนู วันนั้นหนูเจอพี่ด้วยหนูจำได้บันไดเลื่อนตอนจะกลับพี่ใส่เสื้อสีเขียวหรือเปล่าที่ถือกล้องถ่ายรูป หนูมองกล้องพี่ด้วย อืม จะพูดดีไหมอ่ะ
พูดพูดไปเลย
พูดก็ได้ พี่ดาอ่านปากของฟอนต์ดีๆนะคะ อุ๊ยคราวนี้ไม่ชูป้ายแล้วนะคะ ได้ยินเสียงพี่ดาเต็มๆแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ ยิ้มน่ารักมากๆนะคะ ยิ้มเยอะๆนะคะ <laughs> น่ารักจังค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่คอยตามหนูอยู่ตลอดหนูดีใจมากๆจริงๆค่ะ ยังไงก็ขอให้พี่สุ่ม stage ได้แล้วเรามาเจอกันนะคะ เฮ้ย เบื่อจังเลย เมื่อไหร่ฟอนจะได้เจอพี่ดาคะเนี่ย เฮ้ย คิดถึงจะแย่อยู่แล้ว เอาเป็นว่ารอเจอสักที่ใดที่หนึ่งเร็วๆนี้นะคะ ทูช็อตก็รออยู่นะคะ See you.
พี่ดา พี่ดาชอบกินกุ้งหรือเปล่าหึเอาเป็นว่าพี่ดาต้องเคยกินกุ้งอยู่แล้วแหละในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย กุ้งที่หัวหินพี่ดาอาจจะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ นี่นะคะ ดูนะขอจะเล่นไมค์เกินหนึ่งสองสามปริ้งอู้กุ้งลอยได้ นี่ ตัวนี้จากหัวหิน เดี๋ยวฟันจะแกะให้พี่ดานะคะ พร้อมไหม นี่เลยอ้ามพี่ดากินเปลือกนะส่วนอันนี้เนื้อฟันกินเอง
ว้าว ว่าแต่คือเพลงอะไรคะ เพลงที่เปิด <laughs> หนูพยายามฟังแต่ว่าฟังไม่ออกอะ <laughs> มาบอกหน่อย <laughs> เจอกันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเอ้ยเขียนนานไหมคะพี่ดา thank you มากๆค่ะ อ่านจนจบแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีใจกับความทุ่มเทนี้มาเลยค่ะ ก็หนูก็จะอยู่ข้างๆพี่ดาเหมือนกันนะคะ ดีใจที่ได้เจอกันค่ะ